เอออดีตสักกูสังเกตมาตัวนี้จังไรอีู่ีเด้อจัโอ้ยอินี่กูจำได้ยออมันมีอีฮหาหนึงตัวกูเมื่อนั้นจะมันขึ้นอ่าไทยสกลน,นครสุนัขหายกู้ะแล้วสุนัได้เห็นหรอกกูโทรคุยกับมันฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล 来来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 。哦，不连麦了，不来迈了，不来迈 กูเรียากูไปเรียนท้่บัง้างทางรถไฟเน้นนี่อ่าอีห้าเนตัวกูหรือมันเศร้าอยู่นี่กูไม่รู้แลอวอ่ากูไม่รู้ว่าไทยสิใด เดี๋ยวกุลรองกันร่วงสักดกน,นะครับมันก็หล